ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องพาเที่ยวหรรษาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็แอดมินนะคะจะมา พาทุกคนนะคะทำความรู้จักกับหนูไมค์นะคะ แล้วก็จะ มาแสดงวิธีการเลี้ยงการดูแลการ ทำความสะอาดให้น้องนะคะ คือน้องเนี่ยเป็นหนูที่เลี้ยงง่ายเชื่องน่ารัก แล้วก็ เป็นมิตรกับคนนะคะ คือเขาจะซนบ้างนิดหน่อยแบบ ชอบปีนกรงแล้วก็ทำให้เราหัวเราะอะไรทำนองนี้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเราวันนี้นะคะเราจะมาใช้ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือเราจะมาลองใช้กันดูว่าอันไหนนะคะที่จะ ใช้ดีที่สุดนะคะ ระหว่างใช้เป็นผ้าปูรองกรงให้น้องนะคะ กับก้านปอนี่นะคะ แล้วก็ อีกอันนึงนะคะเป็น อันนี้นะคะ อันนี้จะซื้อมาจากที่สนามหลวงสองนะคะ แต่ว่าก้านปอนเนี่ยคือสั่งซื้อจาก Lazada นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำความสะอาดแล้วก็ให้อาหารน้องๆกันนะคะ อาหารที่แอดมินให้นะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไปนะคะ ก็คือให้น้องเขาได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนนะคะ อ่ะก็จะเป็นอาหารในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอาหารเม็ดสีๆนะคะ ก็อย่างอันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็อาหารเม็ดสีๆก็จะเป็นเหมือนที่อยู่ในกรงของน้องนะคะนี่นะคะ เป็นอาหารเม็ดสี ซึ่งอันนี้เป็นอาหารที่ หนูสามารถกินได้ นกก็สามารถกินได้นะคะ คือสัตว์หลายชนิดนะคะ สามารถกินได้หมด อ่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มจากน้อง ที่อยู่ กรงสีเขียวก่อนเลยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ ชื่อปุ๊กปิ๊กนะคะ อันนี้ที่ใช้ก็คือเป็นผ้านะคะ ใช้เป็นผ้าทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูว่าอันไหนจะดีที่สุดนะคะสำหรับน้อง วิธีการทำความสะอาดก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก ก็แค่เอาน้องออกมาก่อนนะคะ น้องเชื่องนะคะนี่ค่ะ สีสันสวยงามนะคะ น่ารัก อันนี้เป็น น้องหนูไม้นะคะ ตาของน้องเป็นสีแดงนะคะ นี่ สีแดงสวยน่ารัก น้องกินเก่งนะคะ ก็เลยดูจะปุกลุกหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็เอา สารอาหารน้องออกมานะคะ แล้วเราก็ทำความสะอาดให้น้องเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเอากระดาษทิชชู่เปียกนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็ เราจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่เปียกก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ซื้อจากร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ อ่ะ แล้วก็อาจจะให้น้องเขาปีน กรงเล่นในระหว่างที่เราทำความสะอาดให้น้องเขาได้นะคะ คือยิ่งเราเล่นกับน้องมากเท่าไหร่นะคะ น้องก็จะยิ่งเชื่อง น้องหนูไมค์เป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงง่ายนะคะ คือกินอาหารได้หลากหลายรูปแบบมากเลย กินเป็นข้าวโพดดิบ เป็นข้าวสารอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าน้องเนี่ยจะ กินเป็นแบบอาหาร หมาอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็สามารถกินได้นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วคือให้อาหารที่เป็นสำหรับหนูจะดีกว่านะคะ อ่ะ ทีนี้ของน้องนะคะ แล้วก็จะมาลองใช้เป็นผ้ากันนะคะ น้องหนูไมค์อันนี้ที่แอดมินซื้อมานะคะ คือซื้อมาในราคา สามสิบห้า บาทนะคะ ตัวหนึ่ง สามสิบห้า บาท ก็คือแอดมินเนี่ยไปไถ่ชีวิตน้องมานะคะ ทำความสะอาดนะคะ ก็เป็นวันละครั้งนะคะ ถ้าแบบทำความสะอาดทุกๆวัน แต่ว่าถ้าไม่มีเวลามากพอที่จะทำความสะอาดทุกวันนะคะ ก็ใช้เป็นแบบ สามวันครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างผ้าแบบนี้ค่ะ ก็คือต้องทำความสะอาดทุกวันนะคะ เป็นวันละครั้งนะคะ ถ้าใช้ผ้า นี่นะคะ เราก็จะใส่อาหารหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ หลากหลายอย่างลงไปเพื่อให้น้องเขาเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ พอน้องเขาเชื่องแล้วน้องเขาก็จะไม่ไปไหนเลยนะคะ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบนี้ค่ะ ก็ปล่อยเขาเล่นไปตามเนี้ยค่ะ เดี๋ยวหน้าทิ่ม เดี๋ยวหน้าทิ่ม อันนี้ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถ นำน้องเนี่ยกลับใส่เข้าไปในกรงหรือบ้านของเขาเหมือนเดิมได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอาหารของน้องเขานะคะ ก็ ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะหนึ่งกรง ส่วนน้ำก็จะไว้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำแบบสุญญากาศนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นแบบที่มันมีลูกกิ้งกิ้งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขวดน้ำแบบใหม่นะคะ มีตัวล็อก แล้วก็ข้างบนตรงนี้นะคะ ของกรงเนี่ยคือสามารถเปิดได้ แต่ว่าแอดมินเนี่ยไม่ต้องการที่จะเปิดกรงด้านบนนะคะ ก็คืออยากให้มีแค่ประตูเดียว แอดมินก็เลยใช้เป็นสายรัดนะคะ รัดเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดออก เพื่อป้องกันไม่ให้น้องเนี่ย หลุดออกไปจากกรงด้วยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะหนึ่งกรงอ่ะทีนี้ต่อมาค่ะ เราก็จะมาที่กรงสีชมพูนะคะ อ่ะอันนี้คือน้องสีหมอกนะคะ น้องสีหมอกก็จะเละเทะ เละเทะกว่า น้องปุ๊กปิ๊กหน่อย น้องหนูพวกนี้โตเร็วนะคะ โตไว ซึ่งถ้าโตเต็มที่เนี่ย ตัวเขาก็จะ ใหญ่แล้วก็อ้วนท้วนนะคะ ถ้า เราดูแลเขาดีๆนะคะ เขาก็จะอ้วนแบบปุกลุกเลยตัวกลมเลยค่ะ แล้วก็ตัวเนี่ยก็จะใหญ่กว่าหนูแฮมสเตอร์ด้วยนะคะ อันนี้มา อันนี้ก่อนเร็ว ขึ้นมาขึ้นมามามาบนมือ ดีมากอ้าวนี่โชว์ตัวหน่อย น้องเขาจะเชื่องแล้วก็ไม่กัดนะคะ คือเป็นมิตรมาก น่ารัก น่าเอ็นดูนะคะ ซึ่งหนูไม้นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ย หลายๆคนเนี่ย ถ้าไม่นำไปเลี้ยงก็จะนำไปให้น้องงู น้องเหยี่ยว หรือว่าน้องนกฮูกกินนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะของแอดมินเนี่ย คือเอาน้องนะคะมาเลี้ยง อันนี้คือน้องยังเด็กอยู่นะคะ ยังโตไม่เต็มที่ ถ้าโตเต็มที่ตัวจะใหญ่กว่านี้เยอะเลย ทีนี้เราจะลองใช้เป็นอันนี้กันดูนะคะ เดี๋ยวก็หน้าทิ่มกันพอดีขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาข้างบน เออ นั่นแหละ บนนั่นแหละ ความพยายามสูงเนาะเราน่ะ อย่าโซน อย่าโซน สีหมอกอย่าโซน เราก็จะโรยลงไปให้มันได้พอดิบพอดีนะคะ ปิดพื้นนะคะ มิดชิดนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำความสะอาดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อาหารถ้าไม่ให้เป็นอาหารแบบนี้นะคะ ก็สามารถให้เป็นข้าวได้นะคะ ข้าวสารเนี้ยค่ะ หรือข้าวโพดดิบอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็กินนะคะ ส่วนอันนี้ที่แอดมินซื้อมานะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะ แบบเนี้ยค่ะ สามห่อร้อยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารหนูที่แบบ คือให้อย่างละนิดอย่างละนิดเนี้ยค่ะ ก็อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ หรือตัวไหนที่กินจุมากๆก็เต็มที่อยู่ได้เป็นสองอาทิตย์นะคะ ก็คือครึ่งเดือน เนี่ยเราก็จะโรยให้เขาค่ะ อย่างละหน่อยอย่างละหน่อยนะคะ อายโซนนะเราเนี่ย หืม ปุ๋งปุ๋งใส่ในนี้ได้ไง แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ มานี่มา เร็วสีหมอก ขึ้นมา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  อ่ะ แล้วเราก็จะให้เขานะคะ ลงกลับไปในกรงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะ นี่ ทีนี้นะคะก็จะ มาถึงกรงสีฟ้านะคะ อันนี้คือเป็นกรงยี่ห้อเดียวกันนะคะ แต่ว่าคนละรูปแบบนะคะ คืออันนี้จะเป็นทรงเหลี่ยม แต่ว่าอันนี้เป็นทรงโค้งนะคะ อันนี้มีสองตัวนะคะ ก็ จะเละเยอะหน่อย เละหนักหน่อย ตัวนี้คือเมสองตัวนี้เป็นเมคาเมคีนะคะ สีอาจจะดูคล้ายหนูบ้านนะคะ แต่ว่าไม่ใช่หนูบ้านนะคะ สองตัวนี้ก็เชื่องมากๆเหมือนกันนะคะ สามารถจับน้องอาบน้ำได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอาบน้ำเนี่ยแนะนำให้อาบน้ำเปล่านะคะ แล้วก็อาบน้ำเนี่ยไม่ต้องบ่อยมากค่ะ อาบเดือนละครั้งหรือว่า สองอาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ใช้น้ำเปล่าอาบ สองตัวมานี่ก่อนมา ออกมานี่ก่อนเร็ว อ่านี่อยู่ข้างบนก่อน อยู่ข้างบนก่อน สีตัวน้องคล้ายๆหนูบ้านนะคะ แต่ว่าไม่เชิงนะคะ นี่สีเขาจะออกทองๆหน่อยนะคะ อ่า อยู่บนนี้ก่อน ระวังหน้าทิ่ม ขึ้นไป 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 ขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน สองตัวนี้นี่เพื่อนซีกันเลยนะคะ แล้วก็หนูไม้นะคะ เวลาซื้อมาเลี้ยงนะคะ ถ้าซื้อมาเลี้ยงแบบเป็นกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่ม ไหนก็ให้อยู่กลุ่มนั้นไปเลย แล้วถ้าซื้อมาเพิ่มเนี่ย คือไม่สามารถนำตัวที่ซื้อมาเพิ่มเนี่ย ใส่รวมเข้าไปกับตัวเก่าที่เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาจะกัดตัวใหม่นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเนี่ยเลี้ยงสองตัวนี้ไว้อยู่แล้ว แล้วแอดมินไปซื้อตัวใหม่มาเพิ่ม ทีนี้พอซื้อมาแล้วเอาใส่เข้าไปเนี่ย คือน้องเขาจะกัดนะคะ เขาจะกัด เพราะว่าเขาจะมีแบบสัญชาตญาณความห่วงบ้านของเขานะคะ เขาก็จะไม่ยอมให้ ตัวใหม่เนี่ยมาอยู่ด้วย นี่จะเป็นก้านกอนะคะ โรยแบบแค่พอดีพอดีนะคะ ทีนี้เราก็ใส่อาหารให้น้องเขาเหมือนเดิมนะคะ ใส่อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงไว้สองตัวในกรงเดียวกันก็ต้องใส่สองชิ้นนะคะ อ่ะ เจ้าสีหมอกตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ อร่อยอร่อยเลย นี่ค่ะ น้องๆเขาก็จะเล่นอยู่อย่างนี้นะคะ ไม่หนีไม่ไปไหนเลย เล่นอยู่เงี้ย รอเข้าบ้าน ดูสิหาทางเข้าบ้านได้ไหมเอ่ย ไม่ค่ะ ไม่ขี้ เจ้าสีหมอกนี่ก็จะซนๆหน่อยนะคะ จะชอบคุยชอบเขี่ย อ่ะ มานี่มา ขึ้นมา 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 อ่ะ มานี่มา มา มา เออ ขึ้นมาเลย ขึ้นมา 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 อ่ะ มาเร็ว ขึ้นมา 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 อึ๊บ เออ อ้าว <laughs> กวนนะเราอ่ะ อืม นี่ เข้าบ้าน เข้าบ้าน นี่ ลงข้างล่าง นี่ ลงข้างล่าง ยังไม่รู้จักประตูบ้านเนาะ อ่า น้องยังเล็กอยู่ อ่ะ เราสามารถฝึกเขาให้เข้าบ้านเองได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้เป็นวิธีนี้เขาก็จะเริ่มรู้จักคุ้นชิน พอเขาวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมามากๆเขาเนี่ย พอเขาเจอประตูบ้านเนี่ย เขาก็จะเข้าไปของเขาเอง นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สามรูปแบบนะคะ เป็นแบบก้านปอ แล้วก็อันนี้เป็นแบบที่ทางร้านใช้กันนะคะ มันเป็นแบบเยื่อไม้นะคะ อ่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบผ้านะคะ ซึ่งที่แอดมินเคยใช้มานะคะ ก็คือก้านปอเนี่ยจะดูดซับกลิ่นฉี่เนี่ยได้ดีที่สุดนะคะ ต่อมารองลงมาคือผ้า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้แผ่นเล็กๆบางๆแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำนะคะ ถ้าสังเกตอันนี้น้ำจะออกเป็นสีชมพูชมพู เนื่องจากว่าแอดมินนะคะ ใส่วิตามินนะคะสำหรับหนู ลงไปนะคะ น้ำก็เลยออกเป็นสีชมพู วิตามินเป็นสีแดงนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการดูแลเลี้ยงหนูไม้นะคะ อาหารก็เท่านี้เองค่ะ ซื้อสามอย่างร้อยหนึ่ง แล้วก็ แค่ทำความสะอาด วันละหนหรือ สามวันทำหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยค่ะ เวลาถ้าหากว่าไม่มีเวลาว่างให้เขามากนักนะคะ แล้วก็เขาจะเชื่องเวลาที่เราเนี่ย เอาเขาออกมาเล่นนะคะ ก็เล่นกับเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เขาก็จะเชื่อง หนูน้อยก็จะ ตัวเล็กๆก็จะซนๆหน่อยนะคะ เพราะเขายังเด็กนะคะ ก็เป็นไปตามธรรมชาติ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ การดูแล หนูไม้ การให้อาหารนะคะ แล้วก็การทำความสะอาด แล้วก็ สำหรับเรื่องกรงของหนูไม้นะคะ ก็วิธีการเลี้ยงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าซื้อมาสมมติว่าซื้อมาสามตัวนะคะ ก็คือให้อยู่ในกรงเดียวกันเนี่ยสามตัวไปเลย ก็คือเขาอายุเท่ากันชุดเดียวกันอย่างสองตัวนี้นะคะ แอดมินซื้อมาคู่กันเลย เขาก็จะอยู่คู่กันแบบนี้ แต่อย่างสองตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยคือซื้อมา กันคนละชุดนะคะ คือซื้อกันมาเนี่ยคนละวันเลย อันนี้ซื้อซื้อมาก่อนหน้าเนี่ย สองอาทิตย์ แล้วค่อยมาซื้อตัวนี้อีกทีหนึ่ง คือสองตัวนี้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ คือต้องแยกกรง ไม่งั้นเขาจะกัดกันนะคะ อ่ะก็นี่ก็จะเป็นวิธีการดูแลน้องนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ